กินเลย
มาเบิ่งวิธีเอาหัวตาลเด้อจ้า เพิ่นกำลังสิถางใบออก
มันเนี่ยใส่ไตแกงแม่นใส่ติด
เอากำลังสิผ่าเด้อค่ะ หัวตาล กำลังสิปอกเปลือก ปอกกาบมันออก เหลือเอาส่ำนี้จ้านี่ ไปแกง มันเป็นตอนแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง
บ่ใส่บ่
มันสิตาย นั่นกูซื้อผักกะแยง
มันเป็นตอนแบบนี้
ก็กูถือมื้อนั้น
ไปต้มแกง
มันยังว่าจะแกงแห้งหลาย
ใส่กินบ่กินใส่ผักขาคือก็บ่รับ
มันก็ตายแล้ว
ใส่บ่อยากใช่กูมีผักขาได้เอาผักขาบ่กูยังไหวซื้อบ่รับกู
แกงคือหน่อไม้นี่เด้อค่ะพี่น้อง แกงใส่ยานางคือหน่อไม้ ใส่ผักหวาน
ใส่ข้าวเบียร์
เฮ็ดสูตรแบบเดียวกันกับ